นี่ก็ค่ำแล้วทำไมแม่ไม่กลับบ้านสักทีนะโทรไปก็ไม่รับสาย โอ้ยมีความสุขจังเลย กลับมาแล้วเหรอแม่ไปไหนมาเนี่ยไปเล่นไพ่มานะสิลูกแม่ไปเล่นการพนันทำไมเนี่ยมันผิดกฎหมายนะแม่ไม่รู้เหรอรู้แต่แม่ไม่กลัวหรอกเพราะลูกของแม่เป็นตำรวจคนกตัญญูอย่างลูกยังไงก็ไม่มีวันจับแม่เข้าคุกอยู่แล้วจริงไหมจ๊ะยิ่งมีลูกเป็นตำรวจแม่ยิ่งต้องทำตามกฎหมายนะไม่อย่างนั้นคนอื่นอาจจะมองพวกเราไม่ดีได้ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แม่ไม่สนอยู่แล้วแม่รู้แค่ว่าแม่เส้นใหญ่จะทำอะไรก็ได้นี่ก็ดึกแล้วงั้นเดี๋ยวแม่ไปนอนกันนะพรุ่งนี้แม่จะได้ไปเล่นไพ่ต่อ ลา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 เฮ้ยแม่นะแม่เราจะเอายังไงกับแม่ดีเนี่ย ข้าเห็นเองเล่นไพ่ไฮโลทุกวันเลยลูกเองที่เป็นตำรวจเขาไม่ว่าเอาเหรอที่แม่ทำแบบนี้รู้แต่มันจะทำอะไรข้าได้ข้าเป็นแม่มันนะแต่ลูกเองเป็นตำรวจนะถึงลูกข้าจะเป็นตำรวจแต่ก็เป็นตำรวจกตัญญูลูกข้ารักข้ายิ่งกว่าสิ่งใดต่อให้ข้าจะทำผิดกฎหมายลูกข้าก็ไม่เอาเรื่องเอาความอยู่แล้วทุกวันนี้ข้าเลยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นทำตัวอยู่เหนือกฎหมายทั้งปวงเพราะข้ารู้ว่าต่อให้ข้าทำผิดมากแค่ไหนลูกข้าก็ต้องช่วยข้าแน่นอนดีเนาะมีลูกเป็นตำรวจก็เงี้ยข้าอยากมีลูกเป็นตำรวจบ้างจังเวลาจะเล่นไพ่จะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆนี่แม่กลับบ้านค่ำอีกแล้วสงสัยไปเล่นการพนันอีกแล้วแน่เลยอ้าวลูกชายแม่กลับบ้านแล้วเหรอจ๊ะวันนี้มาเร็วเชียวใช่ฮะแม่นี่แม่ไปเล่นการพนันมาอีกแล้วใช่ไหมฮะไปกลับบ้านค่ำเอาป่านนี้ใช่จ้ะลูกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะจ๊ะฮะแม่ แม่ฮะถ้าผมทำอะไรผิดไปต่อจากนี้แม่ให้อภัยผมด้วยนะฮะ มาเร็วมาเล่นไพ่วันนี้เดี๋ยวข้าเป็นเจ้ามือเองมามามาค่ะพร้อมแล้วแจกไพ่มาเลยวันนี้ดวงข้าขึ้นแน่ๆ ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้วตำรวจมาอ้าวลูกชายแม่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะทุกคนนั่นลูกชายฉันเองเราปลอดภัยทุกคนแน่ๆลูกจ๋าแม่อยู่นี่ผมต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตอนนี้ไม่มีคำว่าแม่คำว่าลูกอะไรทั้งนั้นเชิญทุกคนที่เล่นการพนันไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้ไหนเองบอกว่าลูกเองจะไม่จับแล้วไงข้าว่าลูกของข้ามันต้องบ้าไปแล้วแน่เลยจับแม่ตัวเองเข้าคุกได้ยังไงกันเนี่ยไอ้ลูกเวรไอ้ลูกอกตัญญูไอ้ลูกเนรคุณทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไงระวังนรกจะกินหัวเอานะนี่แกอยู่ไหนมาคุยกับแม่เดี๋ยวนี้ไอ้ลูกทรพีแม่บอกว่าอยู่ไหนมาคุยกับแม่เดี๋ยวนี้เลยมีอะไรฮะแม่แกปล่อยแม่ไปเดี๋ยวนี้นะผมคงทำแบบนั้นไม่ได้ฮะเพราะแม่ทำผิดกฎหมายแต่แม่เป็นแม่แกนะแกทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไงมีกลัวนรกจะกินหัวหรือไงใครทำผิดอะไรก็ย่อมต้องได้รับโทษจะเป็นแม่หรือใครผมก็ไม่สนผมทำตามหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นผมขอโทษนะคะแม่ไอ้ลูกทรพีจึงจะตัดลูกตัดแม่กับแก